อ่ะนะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุทธแล้วก็สเก็ตฟุตบอลในช่วงดึกๆแบบนี้กันต่อนะครับทุกคนผมมาแล้ว หัวใจของฮาคิม ซีเยชครับตอนนี้คือดิ่งลงเหวเลยนะแตกสลายครับเพราะว่าไม่ได้ย้ายทีมครับเหมือนว่าดีลของเขากับเปแอสเชจะล่ม 100% เต็มเลยนะตอนนี้มีข่าวของ CH มาอัปเดตครับนักข่าวอย่างเบนเจคอบบอกว่าลีกฟุตบอลอาชีพฝรั่งเศสครับหรือว่า LFP เนี่ยยืนยันว่าไม่รับคำอุทธรณ์ความพยายามชี้แจงของเปแอสเชเลยครับในกรณียื่นเอกสารเช่ายืมฮาคิม ซีเยชไม่ทันก่อนที่ตลาดจะปิดนะครับแม้ว่ามีความผิดพลาดทางเทคนิคก็ตามผมต้องบอกว่าดีลของฮาคิม ซีเยชกับเปแอสเชใกล้ที่จะ here we go แล้วนะครับแต่สุดท้ายไปไม่ถึงฝั่งฝันเลยต้องบอกว่าเมื่อเช้าที่ผ่านมาครับปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยมีความพยายามมากๆเลยที่อยากจะดึงฮาคิม ซีเยชมาเล่นที่ถิ่นปาร์คเดแพลงให้ได้ครับแต่สุดท้ายไม่ทันก่อนที่ตลาดมันจะปิดครับเกิดความผิดพลาดที่เชลซีไม่สามารถส่งเอกสารมายังปลายทางถึง3ครั้งได้เลยครับแถมไม่พอครับโชคร้ายอีกครับที่ระบบคอมพิวเตอร์ของ LFP เนี่ยก็ขัดข้องฮะส่งผลให้ดีลของฮาคิม ซีเยชก็ไม่ลุล่วงเลยครับทั้งที่ ซีเยชเนี่ยเดินทางมาตรวจร่างกายที่ปารีสแล้วครับแต่การขึ้นทะเบียนนักเตะไม่เกิดขึ้นแล้วในรายละเอียดเพิ่มเติมบอกว่าทางเปแอสเชครับได้พยายามวิ่งเต้นส่งคำร้องขอความเห็นใจจาก LFP เป็นอย่างมากเลยได้พูดได้อ้างสารพัดเหตุผลครับเพื่อขอขึ้นทะเบียนให้กับฮาคิม ซีเยชให้ได้ครับสุดท้ายทางฝั่งของ LFP ครับยืนยันแล้วว่าไม่ให้ครับสุดท้ายดีลนี้ก็ต้องล่มไปตามปริยายนะครับถ้าเกิดแบบนี้ขึ้นแล้วครับส่งผลให้ CH เนี่ยจะเป็นนักเตะของเชลซีต่อไปในครึ่งหลังซีซั่น 2022-2023 แบบแทบไม่มีส่วนร่วมเลยครับแถมถ้าหนักหนากว่านั้นครับ CH อาจจะถูกตัดจากบัญชีขึ้นทะเบียนเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบน็อกเอาท์กลางเดือนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ไม่รู้ว่าอนาคตของเขาจะเป็นยังไงครับใจแตกสลายเลยไม่ได้ย้ายทีมในครั้งนี้ครับดีลล่มไปกระทันหันโอ้โห CH กับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเห็นใจนักเตะแทนเลยครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม